สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงกล้อง Canon EOS R ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ว่ายังน่าใช้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้สืบเนื่องมาจากว่าคุณมาร์คนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้รีวิว Canon EOS R ในปี สองพันยี่สิบห้า หน่อยว่ายังน่าใช้อยู่ไหม ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เราจะมารีวิวประสบการณ์การใช้งานเนาะ แล้วก็ผมกำลัง plan ที่จะซื้อ Canon EOS R ด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาฟังกันว่าทำไมผมถึง plan ที่จะซื้อกล้อง Canon EOS R ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับทำไมถึงไม่ไปใช้ อาร์ แปด ทำไมถึงไม่ไปใช้ อาร์ หก อะไรอย่างงี้เนาะทำไมถึงเลือกเป็น Canon EOS R นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ลองมาฟังดูนะครับ ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้หรือว่าฟังช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ช่องเราเนี่ยจะไม่ได้ไปเน้นเรื่องของตัวเลขสเปคอะไรมากนะครับ ส่วนมากจะเน้นเรื่องของ feeling การใช้งานล้วนๆนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกท่านฟังแล้วก็พิจารณานะครับ แล้วก็ดูคลิปหลายๆเจ้าประกอบการตัดสินใจในการซื้อ ยังมีคลิปรีวิวที่ละเอียดกว่านี้อีกเยอะนะครับ ถึงเรื่องของการใช้งานจริงหรือว่าคุณภาพของภาพเนี่ยนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปพี่ๆเหล่านั้นได้นะครับที่อยู่ใน YouTube เนาะ ส่วนผมเนี่ยจะเป็นเรื่องของแนวคิดเรื่องของประสบการณ์การใช้งานอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองมาฟังแนวคิดจากผมดูนะครับ อ่ะ อันดับแรกเลยเรื่องของราคาในปัจจุบันของกล้อง Canon EOS R นะครับ ณ วันที่อัดคลิปอยู่นี้นะครับ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ ราคามือสองเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทบวกลบ ซึ่ง Canon EOS R เนี่ยแทบจะหาซื้อมือหนึ่งไม่ได้ละนะครับ ก็ผมตีเป็นว่าหาซื้อไม่ได้แล้วแล้วกันนะครับ เพราะว่าต่อให้ซื้อมือหนึ่งได้ก็ถือว่าราคาไม่คุ้มในปัจจุบันละ ถ้าจะราคาเปิดตัวตอนนั้นมันประมาณ หกหมื่น กว่าบาทเนี่ย สู้เอาไปซื้อ อาร์ หก หรือว่าอย่างอื่นดีกว่า ส่วนราคามือสองที่อยู่ใน สามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยผมมองว่ากล้อง segment Canon EOS R เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เป็นกล้องที่เอาไว้ใช้ถ่ายท่องเที่ยวแล้วนะ มันไม่ใช่เป็นกล้องที่คุณแบบซื้อไปเพื่อที่จะถ่ายแฟนหรือไปถ่ายเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นกล้องที่จะเป็นกล้องสำหรับทำงานละนะครับ หรือใครสะดวกจะเอาไปถ่ายท่องเที่ยวก็แล้วแต่นะ แต่ว่าถ้าเป็นความคิดเห็นผมอะผมไม่แนะนำนะครับสำหรับกล้อง EOS R ไปใช้ถ่ายท่องเที่ยวเพราะ หนึ่ง เรื่องของ body นะครับที่ค่อนข้างใหญ่เทอะทะ สอง คือน้ำหนักนะครับ สาม คือเรื่องของ คุณภาพต่างๆเนี่ยนะครับมันเกินกว่าที่เราจะพกเอาไปใช้ถ่ายเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะยกเว้นว่าคุณทำงานสายท่องเที่ยวอ่าอะไรอย่างนี้แล้วแต่อันนั้นก็คือเข้าไปผนวกเรื่องของการทำงานอยู่ดีเนาะเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะใช้กล้องไปใช้ในการถ่ายเที่ยวเนี่ยนะครับยังมีอีกหลายๆตัวที่ผมแนะนำกว่านี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เพราะว่าก็มีคนให้ความสนใจตรงนี้เยอะ EOS R เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่กล้องตัวแรกนะครับอยากจะซื้อกล้องมาทำงานถ่ายภาพจริงจังเป็นกล้องเริ่มต้นที่ผมแนะนำมากๆ ก็แนะนำพอๆกับกล้อง Canon EOS อาร์ แปด เลยนะครับเพื่อๆอาจจะแนะนำมากกว่าเพราะว่าถ้ามือสองเนี่ยราคามันอาจจะใกล้เคียง Canon EOS อาร์ แปด มาก แต่ว่าด้วยความที่ผมชอบกล้อง body ใหญ่ แล้วก็ชอบ material ของ body อะนะครับ Canon อาร์ แปด มันจะดูพรีเมียมกว่า เพราะว่ามันจะดูแน่น แล้วก็ quality ของตัว grip จับหรือว่าตัว body เนี่ยมันจะทำออกมาได้ดีกว่า Canon อาร์ แปด นะครับ อาร์ แปด มันจะเน้นเล็กเบา แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่อันนี้สำคัญนะครับ Canon EOS R เนี่ยจะใช้เป็น แอล พี อี หก แล้วก็ใช้ร่วมกับรุ่นพี่นะครับอย่าง แอล พี อี หก เอช แอล พี อี หก เอ็น เอช Plus อย่างเงี้ยนะครับสามารถใช้ได้หมดเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณจะไปรับงานเนี่ยนะครับเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญ ส่วนเรื่องสเปคคร่าวๆนะครับตัว Canon EOS R เนี่ยนะครับก็เซ็นเซอร์ใช้ สามสิบจุดสาม ล้านนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ค่อนข้างที่จะสูงสำหรับผมนะ แล้วก็ ซี พี ยู ยังใช้เป็น DiGiX นะครับ หรือว่า Digi แปด อยู่ ยังไม่ใช่ DiGiX นะ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะครับ คือเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับ เรื่องของความฉลาด เรื่องของความเร็วในการใช้งานนะครับ ความไหลลื่นของหน้าจอเมนูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่าทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Digi แปด หรือว่าจะเป็น DiGiX เนี่ย ส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้พอๆกันเลยนะครับ อาจจะมีความต่างแหละในเรื่องของการประมวลผลภาพอะไรเงี้ย แต่ว่าเอาไปใช้งานจริงเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกแตกต่างกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้หายห่วงได้เลย แล้วก็ตัวนี้มันจะไม่ได้เป็นกล้องที่สำหรับเอาไว้รัวนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีหลังนะครับ ตัวนี้มันจะถ่ายรัวเนี่ยแบบ one shot เนี่ยได้แค่ แปด รูปต่อวิ แล้วก็ servo เนี่ยได้แค่ ห้า รูปต่อวิเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องการถ่ายขุดเจาะเนี่ยตัวนี้ได้ลบหก อี วี นะครับ แล้วก็ ไอ เอส โอ เนี่ยได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนถึง สี่หมื่น นะครับ แล้วก็เกิดว่าเราเปิดดัน Enhance เนี่ยนะครับ ก็จะได้ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ถ้า Enhance อีกขั้นหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย ซึ่งเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วก็ผมได้ลอง test มาแล้วนะครับโดน ไอ เอส โอ ห้าหมื่น เนี่ย โอ้โห ใช้งานได้เลยนะนะครับผม แล้วก็ความละเอียดรูปภาพเนาะ JPEG L ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ อันนี้ความละเอียดรูปภาพนะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีการสั่นนะครับฮาร์ดแวร์ในตัวจะมีแค่การสั่นซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งการสั่นซอฟต์แวร์เนี่ยจะใช้ได้แค่ในโหมดวิดีโอเท่านั้นนะครับ ซึ่งในโหมดภาพนิ่งเนี่ยเราก็จะยังไม่มีการสั่นเข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพ แล้วตัวนี้ในโหมดวิดีโอเนี่ยถ่าย สี่ เค สามสิบ ได้ แต่ว่าเป็น สี่ เค ที่ crop นะ แล้วก็เป็น สี่ เค ที่ใช้งานจริงไม่ได้นะครับ อันนี้คือจากที่ผมลองใช้มานะครับ แต่ว่าให้ Full เอช ดี แบบ All I มา ซึ่งใช้ Full เอช ดี แบบ All I ดีกว่า ความละเอียดแบบ All I เนี่ยก็คือใช้งานนะครับได้ดีเลย แล้วก็วิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมากๆนะครับ แล้วก็สีวิดีโอเนี่ยนะครับยังเป็น C-Log แบบ แปด บิตอยู่นะครับ internal นะครับ แล้วก็ สิบ บิตแบบ external ก็คือหมายความว่าถ้าคุณต่อจอแยกนะครับ พวก Atomos อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถถ่ายแบบ สิบ บิตได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอัดลงการ์ดเนี่ย หน้าจอปกติเนี่ยมันจะได้แค่ แปด บิตนะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับมี Weather Seal มาให้นะครับ ก็สามารถกันละอองน้ำละอองฝุ่นได้ก็จะทนทานมากกว่านะครับกล้องตัวอื่นเนาะแล้วก็ตัวนี้น้ำน้ำน้ำหนักเนี่ยแค่ตัว body จะอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ กรัมนะครับซึ่งมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนั่นคือผมว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำสำหรับคนที่จะเอากล้องตัวนี้ไปใช้ในการถ่ายท่องเที่ยวหรือว่าเอาไปถ่ายรูปเล่น มันจะเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับการทำงานมากกว่าโอเค ทีนี้มาตอบคำถามแรกกันก่อนเลยว่าทำไมกล้อง Canon EOS R ยังน่าใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมตอบตรงนี้ว่าน่าใช้เหตุผลนะครับอ่าลองฟังดู อย่างแรกเลยว่าราคา สามหมื่นห้าพัน บวกลบในราคามือสองมันเป็นราคาเริ่มต้นที่ช่างภาพต้องลงทุนในการซื้ออุปกรณ์นะครับมาในการถ่ายภาพราคา สามหมื่นห้าพัน เนี่ยผมมองว่าเอ้ยมันเป็นราคาที่กำลังโอเค ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไป ใครมีงบน้อยกว่านี้ไม่เป็นไร เริ่มจาก Canon อาร์ พี ก็ได้นะครับเริ่มจาก Canon อาร์ พี แล้วก็ค่อยไต่ขึ้นมาก็ได้ แต่ถ้าคนมีงบอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วคุณต้องการซื้อกล้องไปในการทำงานเนี่ย Canon EOS R มันจะตอบโจทย์มากเนาะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ Pixel สามสิบจุดสาม ล้าน คุณสามารถถ่ายงานได้แบบไม่ต้องห่วงเรื่องการ crop นะครับ สามสิบ ล้านเนี่ยเอาไปใช้ในการ crop ง่ายๆ สบายๆนะครับ แล้วก็ถ่ายได้ทุกงานอยู่แล้วสำหรับกล้อง Canon EOS R นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Jewelry ไม่ว่าจะต้องถ่าย macro หรือว่าไม่จะต้องถ่ายอีเวนต์ต่างๆนะครับ Portrait เนี่ย สามสิบจุดสาม ล้านดีมาก ความคมชัดคือเหลือๆนะครับ แล้วก็ skin tone เนี่ย contrast อาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าเราสามารถไปปรับใน Picture Style หรือว่าไปปรับในโปรแกรม Lightroom ของเราได้ เรื่องของ Pixel เนี่ยมันตอบโจทย์ อย่างต่อมาก็คือเรื่องของระบบโฟกัสต่างๆนะครับ Canon EOS R เนี่ยจะเป็นระบบโฟกัสแบบ ซี มอส เอ เอฟ ทู แล้วนะครับ แล้วก็เป็นระบบโฟกัสแบบมี Eye Detection นะครับ ถึงแม้จะยังไม่ใช่ auto แต่ว่าก็มี Eye Detection มาให้ ซึ่งระบบโฟกัสของเขาเนี่ยใช้งานได้จริง แล้วก็ไม่วืดวาดเหมือนกับ Canon อาร์ พี อาร์ พี เนี่ยยังมีความวืดวาดบ้างในกรณีที่เราเริ่มถ่ายรัวหรือว่าเริ่มมี Object ต่างๆเข้ามาเนี่ยโฟกัสมันจะเริ่มเพี้ยนนิดหน่อย แต่ว่า Canon EOS R เนี่ยนะครับโฟกัสมันค่อนข้างที่จะหนึบ แล้วก็เป็นโฟกัสที่เชื่อถือได้ จากที่ผมเอาไปใช้งานมาในตอนนั้นเนี่ยแล้วก็ในปัจจุบันล่าสุดคือปีที่แล้วคือใช้ในเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ของล่าสุดแล้วเนี่ยนะครับมันโฟกัสได้ดีมากๆ จิกตาตลอด แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเหลือบบ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีคนตัดหน้ากล้องหรืออะไรเงี้ยมันจะไปโฟกัสคนใหม่ เราสามารถตั้งค่าในตัวกล้องได้ว่าจะให้โฟกัสมันไปไวหรือมันไปช้า แต่ว่าถ้าเอาตาม default ที่มากับเครื่องเลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปไว ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณถ่ายงานอีเวนต์เนี่ยนะครับโฟกัสดวงตาเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าอย่าใช้ใช้เป็น area ก็ได้นะครับเป็น area แล้วก็โฟกัสดีกว่า เพราะถ้าเกิดว่าคุณใช้ eye detection เนี่ยมันจะโฟกัสตาคนไปมั่วเลย มันจะไม่โฟกัสตาคนตรงกลางนะครับ มันจะไปมั่วนะ ผมเอาไปใช้งานถ่ายอีเวนต์เนี่ยเออจะโฟกัสคนตรงกลางเนี่ยมันก็ไปโฟกัสซ้ายขวาซ้ายขวา เอาง่ายๆว่าหน้าใครเด่นเนี่ยมันจะไปคนนั้น ถ้าเกิดว่าหน้าแบบที่เราโฟกัสตรงกลางเนี่ยมันหายไปแบบผมปิดตาเนี่ยมันไปโฟกัสคนใหม่ทันที อันนี้ก็จะเป็นข้อพิจารณาในเรื่องของการโฟกัส แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปถ่ายงาน portrait นะครับงานรับปริญญา หรือว่าคุณเอาไปถ่ายโปรไฟล์นะครับ portfolio ต่างๆ ตัวนี้มันใช้งานได้ ขึ้นอยู่ที่สถานการณ์แล้วก็ขึ้นอยู่ที่การใช้งาน ตอนที่ผมใช้งานเนี่ยผมก็ใช้สลับกันระหว่าง eye detection แล้วก็เป็น focus area นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ ซึ่งระบบโฟกัสมันค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วก็เชื่อถือได้นะครับ แค่ต้องปรับตัวกับตัวกล้องนิดหน่อย อย่างต่อมาก็คือว่าเรื่องของวิดีโอในปัจจุบัน อันนี้ก็ต้องพูดถึงว่า คือเราซื้อกล้องทีนึงเนี่ย เราจะคิดถึงแต่ว่าถ่ายภาพอย่างเดียวมันก็จะดูแลไม่คุ้ม เราก็จะนึกถึงวิดีโอด้วยว่าเฮ้ยในปัจจุบันนะนะครับช่างภาพก็จะต้องเรียนรู้เรื่องของวิดีโอบ้างนะครับว่าเออเราอาจจะถ่าย TikTok หรือว่าเราอาจจะถ่ายอะไรต่างๆ เพื่อโปรโมตตัวเราเองอะไรเงี้ย การที่เรามีกล้องตัวหนึ่งที่มันถ่ายได้ทั้งภาพนิ่ง แล้วก็ถ่ายได้ทั้งวิดีโอเนี่ย มันก็ย่อมดีกว่าการที่เราซื้อกล้องที่ถ่ายได้ภาพนิ่งอย่างเดียว ในวิดีโอของ Canon EOS R เนี่ยคือใช้งานตั้งแต่ระดับปานกลางนะครับไปค่อนข้างสูงได้นะครับ เอาง่ายๆว่าเอาไปถ่ายงานสัมภาษณ์นะครับ เอาไปถ่ายงานสัมมนาหรือคุณสามารถรับงานวิดีโอพื้นฐานได้งานที่เราไม่จำเป็นที่ต้องถ่าย long take เพราะว่ากล้อง Canon R เนี่ยไม่สามารถถ่าย long take ได้ ถ่ายได้แค่ สามสิบ นาที แล้วเดี๋ยวมันจะตัด อย่างที่ สอง คืองานที่ไม่ต้องเกรดสีอะไรมากนะครับ ตัวนี้มันถ่าย C-Log แปด บิตได้ก็จริง แต่ว่าถ้างานที่คุณต้องการย้อมสีที่มันหนักๆเนี่ยนะครับ ยังไง C-Log สิบ บิตก็ย่อมดีกว่า ซึ่งตัวนี้มันจะย้อมได้นิดหน่อยนะครับ คุณก็จะต้องดูว่างานที่เราเอาไปถ่ายเนี่ยนะครับ มันสามารถย้อมสีลูกค้าต้องการย้อมสีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้มันย้อมได้นิดหน่อย แต่ว่าก็พอพอได้อยู่ อ่าแล้วก็เรื่องของคุณภาพไฟล์ตัวนี้ให้ bitrate แบบ All I มา ซึ่ง Full เอช ดี แบบ All I เนี่ยคือเพียงพอต่อการ ถ่ายลงโซเชียลต่างๆ แล้ว ไม่จำเป็นที่ต้องไปถึงขั้น โฟร์ เค ก็ได้ หรือว่าพวกงานสัมภาษณ์นะครับ หรือว่าสัมมนานะครับต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถถ่ายได้ ก็จะเป็นห่วงแค่เรื่องของว่า สามสิบ นาทีตัด แล้วก็เรื่องของ bitrate สีนะครับที่ได้ แปด บิต ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ลองดูนะครับลองดูว่ามีงานไหนที่เออเราสามารถเข้า gap ตรงนี้ได้บ้างเนาะซึ่งนั่นแหละอันนี้มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อดีนะครับแล้วเรื่องของจอที่ flip ได้เรื่องของให้พอร์ตไมค์หูฟังมาเรื่องของพอร์ต ยู เอส บี ซี ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็เรื่องของปุ่มต่างๆนะครับก็ถือว่าเอาไปใช้งานในปัจจุบันได้ดีมากๆนะครับก็คือเรื่องของปุ่ม touch screen นะครับที่อยู่บนข้างๆ Viewfinder นะครับอันนั้นก็เอาไปใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ปุ่มพวกกดต่างๆเนี่ยนะครับก็แอบเสียดายว่ามันยังไม่ได้เป็นปุ่มหมุนเนาะยังเป็นปุ่มกดอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ให้ไอ้ปุ่ม touch มาแทนอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเค แล้วก็เรื่องของจอ แอล ซี ดี นะครับที่อยู่ข้างบนนะครับเหมือนกับ Canon EOS อาร์ ห้า อย่างเงี้ยดีไซน์สวยนะส่วนตัวผมชอบแบบนั้นนะแบบว่ามันดูเท่ดูอะไรดี ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเมื่อเทียบราคากับคุณภาพที่มันให้เราได้เนี่ยนะครับผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้ม แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับในราคา สามหมื่น กลางๆเนี่ยนะถือว่าโอเคมากๆที่จะซื้อมารับงาน ถามว่าเอ้ยข้อดีมีเยอะละข้อเสียมีไหมก็มีข้อพิจารณาอย่างแรกเลยก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นว่ากล้องตัวนี้มันค่อนข้างที่จะรัวได้น้อยนะครับ one shot อย่างเงี้ยแปดรูปต่อวิ servo ได้ ห้า รูปต่อวิอย่างเงี้ยมันรัวไม่ค่อยได้ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดคุณเป็นสายรัวเนี่ยนะครับกล้องตัวนี้จะไม่ตอบโจทย์มากนะครับแล้วก็ความรัวเนี่ยนะครับมันถามว่ามันมีปัญหาไหมมันก็ค่อนข้างมีปัญหานะถ้าเกิดว่าคุณถ่ายงานแบบงานแต่งงานอะไรเงี้ยแล้วคุณต้องรัวๆเยอะๆเพื่อที่จะเก็บ moment เขานะครับอย่างตอนโยนดอกไม้หรือว่าตอนเดินอยู่หรืออะไรเงี้ยนะครับมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่นะครับก็จะต้องปรับการใช้งานนะครับว่าเฮ้ยเราจะรัวได้ limit ถึงไหนนะครับเราจะกดรัวตอนไหนอะไรประมาณนี้ต้องปรับการใช้งานของเรา ถ้าเกิดคุณเออไม่ได้แบบเป็นสายรัวอยู่แล้ว หรือว่าคุณไม่เคยลองรัวอยู่แล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าคุณก็จะหาจังหวะของตัวเองได้ คุณก็จะหา timing ของตัวเองได้ หรือแม้แต่ถ่ายรับปริญญาอย่างเงี้ยนะครับบางคนผมก็เห็นชอบรัวนะนะครับรัวจังหวะบัณฑิตเดินหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่ามันเป็นข้อจำกัดที่รับได้ไหมผมมองว่ารับได้นะครับเพราะว่าอย่างตอนที่ผมใช้ผมก็ไม่ได้รัวนะครับเราก็จะกะ timing ของเราเองได้ว่าเฮ้ยตรงนี้เราจะเริ่มกดชัตเตอร์ละ ตรงนี้เราจะปล่อยชัตเตอร์ละ อะไรประมาณนี้ สิ่งที่กังวลอย่างต่อมาก็คือในเรื่องของการ์ดนะครับ ตัวนี้จะใส่การ์ดได้หนึ่งสล็อต การ์ดเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อการ์ดพวก ยู เอช เอช สอง ดีกว่า เพราะว่าไฟล์ค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ สามสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ถ้าคุณใช้ ยู เอช เอช หนึ่ง แล้วคุณรัวเนี่ยนะครับต้องรอ buffer ค่อนข้างนานนะครับ ผมแนะนำว่าถ้ามีเงินขึ้นมาหน่อยใช้ ยู เอช เอช สอง จะทำให้อุ่นใจมากขึ้นเวลาถ่ายมาแล้วมันจะได้อ่านได้เร็วขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้สายรัวเนี่ยนะครับสายกดภาพนิ่งอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็ใช้ ยู เอช เอช หนึ่ง ที่เราใช้ปัจจุบันก็ได้เนาะ อ่ะ อันนี้อย่างแรก แล้วคำถามที่สองก็คือว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะ plan จะซื้อ Canon EOS R ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะไปเป็นกล้องสำรองนะครับ อย่างแรกเลยอ่ะงบประมาณก่อนนะครับ งบประมาณผมเนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน ไม่เกิน สี่หมื่น อยู่แล้ว แล้วอย่างต่อมาก็คือผมเนี่ยมีแบต แอล พี อี หก เยอะมากนะครับ ก็ผมใช้กล้อง Canon อาร์ หก Mark ทู เนาะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ใช้ อาร์ หก แบต แอล พี อี หก เนี่ยเยอะแบบเป็น สิบ ก้อนนะครับ ผมก็เลยต้องการกล้องที่ มันใช้แบตตัวเดียวกัน เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อแบตใหม่ แล้วก็แบตเก่าๆเราจะได้เอาไปใช้งานด้วยนะครับ อย่างต่อมาทำไมถึงไม่เป็น อาร์ หก หรือทำไมไม่เป็น Canon อาร์ แปด ใช่ไหมหนึ่งคือ อาร์ หก เนี่ยราคาสูงเกินนะครับ เพราะว่า อาร์ หก มือสองมันอยู่ประมาณ สี่หมื่น กลางอยู่นะครับ ซึ่งถามว่าเก็บเงินไปเอา อาร์ หก ดีไหมก็ดี แต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าเออ Canon EOS R สามหมื่น กลางอะนะครับ แล้วผมเอาส่วนต่างหมื่นหนึ่งอะเอาไปซื้อเลนส์หรือไปทำอย่างอื่นอะดีกว่า เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนห้อยสองกล้องอยู่แล้ว ชอบห้อยกล้องเดียว แล้วอีกกล้องหนึ่งเอาอาจจะเอาไว้สำรองเผื่อแบบถ่ายงานที่ต้องการช่างภาพสองคนเงี้ยผมจะได้หาคนเข้าทีมแล้วก็ให้กล้องเราไปใช้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอเงี้ยบางเจ้าบางคลิปเนี่ยมีลูกค้าเงี้ยนะครับก็ต้องการแบบ candid มุมนึงต้องการกว้างมุมนึงอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะใช้กล้อง Canon R มาเป็น candid ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมวางแผนไว้ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือ Canon R เนี่ยมันรูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยมันค่อนข้างสวยนะเออแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าภาพนิ่งมันก็ถ่ายได้วิดีโอมันก็ถ่ายดีนะครับมันก็เลยไม่มีเหตุผลเลยว่าเอ้ยเราต้องไปซื้อ อาร์ หก อะไรประมาณนี้นะครับก็คือหลักๆก็คือในเรื่องของงบประมาณแหละเพราะว่ามันจะมีงบประมาณที่ถูกเซตไว้อยู่ สามหมื่น กลางกับ สี่หมื่น กลางนะครับเพิ่มเงินหมื่นนึงนะครับบวกลบเนี่ยนะครับคุณก็จะต้องเลือกว่าคุณจะขยับไปไหน ถ้าผมเพิ่มเงินหมื่นนึงไปเอา อาร์ หก เนี่ยผมก็จะไม่มีเงินซื้อเลนส์ละเออก็จะติดเลนส์แบบเลนส์ปกติทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดผมเอา EOS R เนี่ยผมก็ยังจะมีเงินที่จะ top up นะครับซื้อเลนส์เพิ่มได้อีก แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าผมใช้กล้องตัวเดียวนะครับ primary หลักใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับจะไม่ค่อยห้อยสองกล้องนะครับดังนั้นกล้องรองเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องดีมากก็ได้แค่ Canon R ก็พอแล้ว เพราะว่าถ้าเอา อาร์ หก มาเนี่ยนะเราก็จะชั่งใจละว่าแบบเอ้ย อาร์ หก Mark ทู กับ อาร์ หก อย่างเงี้ยมันเอาไปใช้ก็แบบต้องห้อยสองกล้องอะไรประมาณนี้นะครับผมถึงแม้บอกว่า อาร์ หก เอามามันจะดีกว่า ซึ่งมันดีกว่าทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่ามันเพิ่มเงินหมื่นหนึ่งไงมันก็เลยจะไม่ค่อยคุ้มผมละนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยสามหมื่นกลางนะครับ Canon R มาเป็นกล้องสำรองเผื่อ อาร์ หก Mark ทู ปล่อยเช่าหรือว่าเพื่อนยืมไปใช้เงี้ยก็ยังมี Canon R เอาไปใช้ในการรับงานหรืออะไรเงี้ยได้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าแบตเตอรี่มันมีเยอะมากนะครับกล้อง Canon R เนี่ยมันก็เลยตอบโจทย์ในเรื่องของตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องหน้าตาด้วยนะ รู้สึกว่าเออหน้าตา Canon EOS R มันค่อนข้างสวย เพราะว่ามันมีจออยู่ข้างบนด้วยเหมือนกล้อง Canon อาร์ ห้า อะไรเงี้ยเวลาดูสถานะหรือต่างๆเนี่ยมันสะดวกกว่าการที่เราแบบใช้เป็น dial เหมือนพวก อาร์ หก หรือว่า อาร์ หก Mark ทู ค่อนข้างเยอะเลยนะอันนี้คือกล้าฟันธงได้เลยว่าเฮ้ยมันมันดูรายละเอียดได้ดีกว่าจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของระบบโฟกัสเรื่องอะไรเงี้ยที่ผมบอกไปว่ามันค่อนข้างไว้ใจได้อยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกล้อง Canon EOS R ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นกล้องเริ่มต้นสำหรับคนที่ต้องการกล้อง semi-pro ใช้ในการรับงานนะครับหรือว่ากล้องสำรองสำหรับคนที่อยากจะได้กล้องตัวที่สองหรืออะไรเงี้ยแล้วก็งบไม่ได้มีเยอะมากนะครับกล้อง Canon EOS R เนี่ยจะเป็นกล้องที่ตอบโจทย์มากๆนะครับทั้งในเรื่องของภาพนิ่ง แล้วก็ทั้งในเรื่องของวิดีโอด้วยนะครับวิดีโออาจจะไม่ได้เด่นมากแต่ว่าเอาไปใช้งานพื้นฐานโดยปกติทั่วไป รับงานวิดีโอได้ แล้วก็เรื่องของภาพนิ่งเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้มีการสั่น mechanic เข้ามาช่วยเหมือนกล้อง Canon อาร์ หก หรือ อาร์ หก Mark ทู เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับผมว่าในเรื่องของการการสั่นเนี่ยนะครับมันสามารถ adapt ใช้ได้มันสามารถฝึกฝนกันได้ เพราะว่าอย่างก่อนนั้นเนี่ยที่ไม่ได้มี mechanic มาช่วยเนี่ยช่างภาพอย่างเราเราก็ยังถ่ายออกมาได้ชัด แล้วก็ถ่ายออกมาได้ดีนะครับเพราะว่าเรามีความรู้ในเรื่องของการใช้ speed shutter เรามีความรู้ในเรื่องของการถือกล้องว่าต้องถือยังไงให้นิ่งหรืออะไรเงี้ยนะครับตรงนี้มันไม่ได้มีปัญหาหรอกแค่ว่าเออถ้ามันมีมันก็ช่วยทำให้แบ่งเบาเราไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยนะครับเราก็แค่ใช้ speed shutter ให้มันสัมพันธ์แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่คิดกำลังจะซื้ออยู่เนี่ยนะครับ ก็ลองดูนะครับ สามหมื่นห้าพัน บวกลบ ลองดูสภาพ ลองดูเลย เพราะว่าณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ชัตเตอร์มันน่าจะเป็นหลักหมื่นกันละ เพราะว่ากล้องเนี่ยมันน่าจะออกมาช่วงยุคโควิดแรกๆมั้ง เออ มันน่าจะออกมาช่วงโควิดแรกๆเนี่ยนะครับ มือสองเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ผมว่าสภาพน่าจะดูปุยปุยยำแล้ว ถ้าใครเจอแบบสภาพดีๆเนี่ยก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป Canon EOS R ยังน่าใช้ไหมในปัจจุบันนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครแบบไม่ได้คิดจะซื้อก็ฟังไว้เป็นความรู้ฟังไว้เพลิดเพลินสนุกสนุกไปแล้วกันนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดติดตามทุกช่องทางนะครับของทาง imochy ที่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ